ทักทายสบายดีพี่น้อง FC ชนะโค้ชคุณสุคนนะวันนี้ขอจะไปกินอ่าไปงานดองของอาจารย์ซุ้มไส้นาะพี่น้องเฮามเมวตลาดก่อนเนาะเื่อเอาหมาเจ้าเมื่อนเนาะทักทายสบายดี FC ฟังเราฟังไทยเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนดูกเนยว้ากินข้าวผื่นหนออยากโมไปดิเนี้เออ ของโปรดเลยยากกินเขาะฟืนสาวๆไปงั้ข้าวมินกินข้าวโอ้กินข้าวฟืนก่อนเอามากินข้าวฟืนอันนี้เขาเอินมาข้าวฟืนยังไงมนซุกเนาะมันเขาบุบิ๊บมันเซา ก็เลยอันนี้เขาเอินเขาคือปบุญอย่างอันนี้เขาไม่ไก่อันนี้เขาหัวไก่เจ้าฮ่าเครื่องปรุงค่ะเครื่องปรุงให้ดูนั่งนะไปทิพย์นั่งเห็นไหมนี่มาให้จับอร่อยโปรดเลยแเศษๆมาเด้อกินน้ำกันฮ่าฮ่าฮองซ่างกินข้าวเลย เวละสิบบาทสิบบาทอิ่มเลยแต่สบายดีเดย์สบายดีเอฟซีเดย์จะไปงานดองอาจารย์เขาพูดอยู่บ้านห้วยลมห้วยยังหู่แหละเขาว่าไก่ว่าสันเคยไปจักเกืือไปยักไปว่า อันหัวหน้าบอตอนไปหัวหน้าบอให้ไปแล้วนะบูญสำหรักลับไปแม่ไปมากเลยเล่นไปลืมโทรศัพท์อยู่เือนอยันหองพักหันบัตรเชิญก็บ่ลืมโทรศัพท์ก็ลืมเด้อซื้อน้ำปันสวยนะสาวหันจันหอมน้ำปั้นน้ำอ้อยสดวันนี้บ่มีเวลาแหละจะรีวิวเบ่งน้ำอ้อยสดเข้าไปปัดแล้วไปกันบายบาย ชิซึมจะกินสลเปาพาดูหาดูพาดูพากบาเนาะเบื่อพูดาลเปานี่นงวนเท่าไรน่ะเงินสิบบาทบอบาทการจกเงิน มาโมเวคขึนเข้าฟืนอยู่ตลาดชิมงานในตะลังที่ทางาตนาซาของโคอค่ายน้ำปั่นเนาะเป็นบ้านของนาซาเนาะพอเท่าหรือว่าปุนตาเรีอยู่บ้านนี้แล้วพี่น้องเรากำลังจะขึ้นดไปบานไปงานเต็มนะพี่น้องคือแบบเส้นทางใกล้ไกลเนาะพี่น้องเราจะไปเบิงน้ำกันมาเส้นทางไปทางเมืองตุนเพิ่งเป็นนอไดเนาะนี่กับผู้เศร้านะ ้าอยางสู้เดเนทีมงานจะมีไล่จุเนาะครูอาจารย์ก็ะจไปบางคนกับ่มไปเนาะอันนี้มันคันหนึ่งของครูอาจารย์เนาะพี่ว่าขึ้นคั้นนี้นะพี่น้องนี่อันนี้ทีมงานเถาเราจะมีรุ่นเอื้อยแล้วก็มีรุ่นเดียวกับครูโอแล้วก็มีรุ่นน้องน้องะน้องนอยู่ทางล่างพี่น้องโอ่ค่ะมันนั่งอยู่ทางหน้า คืออาจจะอยากทายคลิปมาทายเส้นทางบึงบ้านเนาะอยู่เมืองต้นเพิ่งพี่นองบาเป็นจังใดเอื้อเอื้ครูอาจารย์นำกันเนาะส้นองเรียนเดียวกันเอาเมอกินโลงีมาเจอตำรวจตกใจวาบเลยตำรวจบกวดเฮาหวซ้านเส้นทางจะเป็นประมาณนี้เนาะ อันนี้มันเส้นทางไปเมืองตุนพิ่งนะพี่น้องเนียก็่หอดเมืองตุนพิ่งแล้วแต่ว่ายัางบอดตัวเมืองเทือนะพี่น้องเส้นทางจะเป็นประมาณนี้นะพี่น้องคืออ่านี่มันหอดเอาฮอดบ้านซิมังงามนะพี่น้องนี่ก็เป็นประมาณนี้นะตามทางขอให้พี่น้องยิบซีบ่งภาพบรรยากาศตามทางนี่จะเป็นแยกไปทางด้านอตุนพิ่งหรือว่าตมตุนพิ่ง พี่น้องนี่เข้าไปทางนี้อ่านี่ไปทางนี้จะเป็นเข้าสู่เมืองต้นเพิ่งเนะพี่น้องเทศบาลเมืองต้นเพิ่งแล้วเขามาทางขั้วมือจะแมนขึ้นไปทางคาสิโนเนาะเข,เขาจะมาเอินมาคาสิโนหรือว่าส้ามเหลี่ยมทองคํานั่นเองเนะพี่น้องเป็นบ้านจีนเมืองจีนมาสันซ่นาเนาะประเทศลาวแต่ว่าเป็นเอ่าเคสพิเศษส้ามเหลี่ยมคำนะพี่น้องอ่าเป็น สถานทีหรือว่าบ่นทีในายทุนจีนผนสมัทธานเนาะพี่น้องนี้เป็นเส้นทางที่เราจะไปเมืองไปบ้านห้วยลมเนาะไปกินโดงมู่เนาะหรือว่าอาจารย์ที่ส้นนำกันเนาะเราแต่งโดงแต่งงานละกอันนี้เป็นเส้นทางคือเมืองตนเพิ่งนี่พี่น้องจะ เรียบเพียงเนาะนี่ก็จะเป็นให้อันให้งานคนลาวเนาะที่ว่ามาจ้างเด็ดทั่วของนายทุนจีนเนาะพี่น้องอันนี้มันทั่วที่ว่านายทุนจีนลงทุนมาปลูกเบิดแลวพี่น้องนี่บ้านนี้เป็นบ้านปราชาทสนยูเทลต้นเพิ่งเนาะเมืองต้นเพิ่งก็จะประมาณนี้เมืองต้นเพิ่งเป็นเมืองที่ว่ามี ทงเพียงไล่กว่าเมืองอื่นว่าสันส้นๆเนาะอยู่แข้งบกแก้วหรือว่าจังเวดจังวัดบกแกวนี่เป็นแต่พูแต่โดยนาะพี่น้องแบบคือบ้านกูออนี่เต็มแต่โดยเนาะ่ส่วนน้อยสุดจะเห็นทงนาเนาะบ่มีทงนาส่วนาหนจะเห็ดส่วนเห็ดไเน้ารู้อะไรนั่นเนองนาองพี่นอ้องน,นี่จะเป็นบ้านอยู่เมืองตุนเพิ่งเส้นทางไปเมือง เขาไปเมืองมึงก็ได้เนาะไปทางนี้ไปโซดเมืองมึงแล้วก็โซดเมืองลงแคว้งล่วงน้ำท่าพี่น้องแต่ว่าถ้าว่ามีโอกาสเนาะขออยากไปทางเนาะไปเส้นทางนี้ลองไปเส้นทางนี้มึงแล้วก็ไปให้มันโซดเมืองลงแคว้งล่วงน้ำท่านะพี่น้องว่าเป็นจังไดาเส้นทางจะเป็นเส้นทางที่ว่าค่อนข้างว่าดีน้อยนึงเนาะดีว่าสันสาดีอยใน่าเควงบอกก้ว่าสันซา เพราะเป็นเส้นทางที่ว่าเมืองอพิเศษเนาะที่ว่ามีนายทุนจีนเข้ามาลงทุนฮะมีบ้านก็นจะมีประวัติเนาะบ้านรือว่าเมืองตุนเพิ่งจะมีประวัติเนาะสมัยตะกี้เดวนี้ก็บ่มีแล้วเนาะและว่าประวัติลำลือ,อลํำรวยกว่าเมืองอื่นว่าสันซะคาค่ายอากับซ้ำประเทศคือไทย แล้วก็พมา่าเนาะหรือว,ว่าประเทศเมียนมาพมา่านั่นเองเนาะพี่นอ้องลาวเนาะอันนี้ก็จะเป็นบ้านคือจะมีบ้านม่อมสมัยหมตะกี้โคเกือบจะได้ลงฝึกงานอยู่บ้านม่อมแต่ว่ามีเหตุการณ์แบบซุกเซิรนนะพี่นอ้องเพิ่วมาบ้านอ่าบ้านซีดอนมีเนาะเป็นบ้านเซธที่่าซานโคกับบุกฮูเนาะส่วนหลายจะเป็นบ้านเซธที่อ่าฮองแฮมมอนทองอยู่เมืองห้วยทรายกับ เจ้าโค้งกัอยู่เมืองตึ้งพึ่งเนาะพี่น้องแล้วก็ตลาดซีดอนมีอยู่เมืองห้วยทรายกับเจ้าโค้งกัอยู่บ้านซีดอนมีเนาะพี่น้องนี่บ้านซีดอนมีจะไปทางนี่แหละพี่น้องบ้านซีดอนมีจะเป็นบาน้นนะา,า,บานคนรวยเนาะแบบขว่าบ้านคนรวยบ้านคนมีเงินมาสันส้นๆเนาะพี่น้อง โอ้กับบุงหูหละกับครั้งทำอีดพี่น้องครั้งแรกในชีวิตท,ที่เดินทางมาเส้นทางนี้พี่น้องได้เห็นภูพาที่ว่าแบบธรรมชาติสวยงามนะเรียบตามแม่น้ำคลองพี่น้องฟังพุ่นเนาะฟังซาซายมือจะเป็นประเทศพมา่าหรือว่าประเทศเมียนมานั่นเองในลังคาบ้านประเทศเมียนมาเนาะพี่น้องแล้วจะขึ้นภูลงดอยเนาะก็จะมีทักมีอยู่แต่ว่าขึ้นภูลงดอยแต่ว่า ก็มีลา่คืออยู่เมืองห้วยทรายเนาะเมืองห้วยทรายจะมีภูมีโดยลา่กวาเมืองต้นเพิ่งเมืองต้นเพิ่งจะเป็นทงเพียงฮับเพียงเนะาะนี่แหละที่ว่านายทึนจีนเขาจึงมาสัมปทานคือทานเวยเป็นมาเห็นแล้วกา็แบบดกอกมีทงมีภูพาที่ว่าสวยงามเนะาะมีต้นมิวพันพันต้นเบงบาน,บานแบบ สวยงามอออดอกสวยงามน้พี่น้องแล้วก็เป็นตึกสร้างประเทศเนาะลาวไทยพม่าเนี่จะเป็นเรียบตันไม่นำโคองแบบนี้แล้วก็แบบเป็นการเนาะแบบหัวกันท่าเนาะพี่น้องเป็นการมาลงทุนนี่เฮามาฮอดแล้วบ้านบ้านที่ว่าเราจะมากินโดงเนาะพี่น้องบ้านก็จะเป็นประมาณนี้เนาะพี่น้องคือแบบเป็นส้นเผาเนาะ เส้นเผากุ้ยพี่น้องนี่โคให้เบงน้าพี่น้องน้ำข้องแบบสมัยตะกีน่ะไม่นำข้องนี่แบบคุ้นแบบย่ำใดก็บคุ้นคือตีเมียนอย่างแบบอ่าฝ้นคือแต่ว่าฝนตกตะลอดนะเดี๋ยวนี้คนลาวก็ตาสว่างแล้วหู้แล้วว่าเป็นยังนำจึงคุ้นสมัยตะกีเออบบหู้เนี่ยห้าคำมาหู้เดี๋ยวนี้เนาะพี่น้องมีเป็นบ้านอ่าพม่านพี่น้องฝั่งอ่าประเทศพม่าพี่น้อง โกก็เคยเห็นทางทําอิดเนาะบ้านเมืองพาม่าเป็นแบบนี้และ้วกะ็นี่ก็ปิซแมนเคล็ดนอกเนาะนเจ้าจทางให้แล้วพี่นอ้องเจ้าทางให้แล้วนำคลองนี่น้อยหน่อยสมัยตะกี้นำคลองใหญ่ลายแบบใหญ่และะ้วก็กว้างแล้วก็คุ้น,นเดี๋ยวนี้นำคลองนี่ใส่และะ้วก็น้อยลงน้อยลงเขา ระชางเมืองเีือวนี้ว่อไปทางเมืองคนจีนเนาะประเทศจีนเขาเฮ็ดลงแขวงหลวงอันนี้มันจะเป็นทางไปทางเมืองเมืองพี่น้องประเทศจีนเขาเฮ็ดอ่าเขาเฮ็ดอย่างอยู่แบบอยู่ประเทศจีนนะพี่น้องเนาะโคก้าหมอไร่บรเนาะอันนี้เข้ามาฮอดงานแล้วพี่น้องเ่าจะมาเข้างานนะพี่น้องเห็ุการณ์ที่มาเมย์นำคล้องคุนเนาะเขาจะ พอโจแต่สักนี่นี่เศร้าเศร้าเด้อนี่เศร้าเด้อพี่น้องอ่าเข้ามาเข้างานนี่งานวันที่สิบห้าเดือนสิบซ่งเนาะพี่น้องปี่สองพันสองสามทว่าทันลงย่ำใดเนาะทันตัดตอลงย่ำใดแล้วโจะลงเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะนี่เจ้าเศร้าพี่น้องจะเศร้ากับเจ้าเบ้าจะหนุมสุดคือกัน บ้านคนส้นเผาเนาะชาวเศร้าเป็นคนส้นเผาพี่น้องส้นเผากุ้ยหรือว่าถ้าจัดกับเขาส้นเผาเรลาซุ้งหรือว่าส้นเผามงนั่นเองเนาะพี่น้องอะจะเป็นประมาณนี้แบบส้นเผาอ่ากุ้ยอยู่นี่แบบกู้อินเตอร์แลวเนาะพี่น้องแบบอ่าเปลี่ยนแปลงเนาะแบบบกคืออ่า ขู่อ well. so, uh, ่บรบุร mm ี่เนาะถ้าว่าบัทึกใจผู้ใดก็พอภัยนําคืออ่าสนเผากุยอยู่เคขต่ออเนาะก็มีคือกันเนาะมีช่องบ้านนี่แหละช่องบ้านร้งบ้านเขารวมมันบ้านเดียวเดี๋ยวนี้ก็มีส้นเผานี่คือกันเนาะพี่น้องแต่ว่าเขาเจาจะบ่ยังบอกเป็นคืออ่าคนสนเผากุยอยู่เมืองต้นเพิงเนาะคืออยู่เมืองนี่แบบสนเผานี่จะเป็นคือลือคือเล่าเลยเนาะแบบแต่งกันแต่งตัวแต่งกายแล้วก็ ฮิตของประเภทนีก้กะฮู้แบบแตงดองแบบเฮ็ดคือลาวคือชนเผ่าขูมุแล้วนะเนาะเฮ็ดคือลือคือลาวหรือว่าเฮ็ดคือชนเผ่าขุมุแต่ว่ายุบ้านค่้งอ่าบ้านของครูอโอนี่เขาเจ,จาจะบโบเฮ็ดแบบนี้เถื่อนะแต่ในอนาคตแน่นอนว่าเขาเขาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าอบอนใดมีการศึกษ่าเข้าทึ่งนะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็นจะเปลีป่ยนแปลง ไปนะถ้าว่ามีการเฮียนหู้เนาะแลกเปลี่ยนให้ความสำคัญการศึกษาแล้วก็มาพัฒนาทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างอาจะมีการเปลี่ยนแปลงน,นะพี่น้องเนาะอันนี้ก็จะเป็นอาหารอาหารอยู่ในงานโดองเนาะก็จะเป็นประมาณนี้จะมีงูเนาะเขาจะฆางูกับมูพี่น้อง น,นี่ก็จะเป็นงานก็นจะประมาณนี้สาวสาวบ้านนี้คืองามนาะพี่น้องแบบบางคนนี่แบบดังนี้่องบัต้องเฮ็ดเลยดังโมนะงามแล้วก็อันนี้ก็เป็นวงดนตรีคือแฮ่จะเบาจะาเศร้าขะจ้โคนปิด๊ดํำอีดโคนนะจะเบ้าเจะาเศร้าโฟนโกนชอาเบ้าเจ้าเศร้าเจ้าเบ้าเป็นคนุนเา้า ลาวเนาะลาวลุ่มเนาะลาวจอซาเป็นคนสุนเผาอ่าถ้าบาดแยกสุนเผาน้อยก็จะเป็นส่วนเผาคุ้ยถ้าว่าสุ่นเผาใหญ่ก็จะเป็นอ่าเข้าในสุนเผาใหญ่ก็จะเป็นสุนเผามงเนาะแบบสุนเผาเราซู้งเนาะเป่นเนาะอ่าโบแมนมงได้เนาะจะเป็นสุนเผาอ่าเราซู้เนาะเราซู้มนี่จะแยกจะมีมงเนาะจะเป็นส่วนเผามงสุนเผาคุ้ย ซุนเผาหุ่นน้อยซุนเผาลาเซงอยังกะเว้าไปนาะจังมีียกไร่เนาะอิวเมียนเฮาหนึ่งุนเผาเหล่าซุ่มคือซุนเผาโขนะคือโขเคยเบาไร้ขี้ผันซุนเผาเราเทิงแต่ว่าแยกเนาะจะมีกระมุกขามุกละเม็ดคืออากระมุกปูอ่ะก็ อย่างยังมีไล่ๆเนาะไล่ๆซึ่งเขาคุมลื้อซ้ำเต้าซึ่งเขามันจะมีแบบนี้อะพี่น้องครั้งแรกครั้งทำอิฐพี่น้องครั้งทำอิฐที่มางานโดงอยู่อาเคดมีเนาะคือแบบใส่แดนใส่แดงซ้ำประเทศติดกันนะนะพี่น้องครั้งแรกครั้งนทำอิดในชีวิตล้างจากที่เจ้าบ้านจะเศร้าโฟนนะครับ

จัดงานรองยูลาเนาะยูคิดอันนี้ก็ถ้าว่าจีว่าก็ยังเป็นเขตชุนบดเนาะอยู่ในของเมืองเป็นครึ่งเนาะจาบแมนอยู่ในเมืองเถือแต่ว่าเส้นทางนี้ดีกว่าเส้นทางไปบ้านคูโอเนาะเส้นทางไปบ้านคูโอนี่คือแบบสุยอดเนาะไปดาวอังคารนี่ยังสบายกว่าไปบ้านโคโอมีบางคนยังว่าหักชีวิตอยากคิดสู้ไปทางบ้านนำจวมเนาะ ทางบ้านนำจวมคือทางไปบ้านคูออนี่แหละอยู่งานอยู่าลาวเขาจะมีนักห้องห้องแบบนี้เนาะพี่น้องห้องแบบนี้ละก็โฟนเนาะแต่จัดโลบเขาจะจัดโลบมาบนะให้โฟนเขาจะเป็นประมาณน,นี้ถ้าว่าเอฟซีเนาะยางมาเที่ยวชมภาพงานโดงานแตง่งคืองานแต่งอยู่ในสนุนเพา อ่าแต่ละชนเผ่ามันก็แตกต่างกันพี่น้องเขาจะบวกขึ้กันอาจจะมีแต่ละชนเผ่ามันชนหลายเดี๋ยวนี้ก็อ่าจะแต่งแบบนี้แล้วเนาะแบบอ่าเฮดแบบชนเผ่าลือลาวเนาะยันอาพี่เขาพี่เขาพี่เขาลือลาวชนเผาลาวมันมาเนาะ คือชนเผาโคอ่อนีสมัยตะกี้แบบแต่ว่าชนเผาลือกชุนเผาเล้าลุ่มก็คือกานอนสมัยตะกี้ก่อนจะเตงโดงนะพี่น้องต้องมีอุ่นโดงเนาะจะถ้าว่าขึ้นเือนไม่ก็คือกันต้องอุ่นโกนนะแล้วลูกจนเ้าจะมาก qui, ินเทะเทคือกินโดงนี่สมัยตะกี้อยู่บ้านโคอ่อนะแบบมีการอุ่นโดงอุ่นโดงแล้วแบบมีอ่าลงเจ้าเบาเจ้าเศร้าเนาะแบบเพื่อนเจ้าเบาเจ้าเศร้าเขาจะเอา เจ้าเบาเจ้าเศร้าเทแล้วก็เจ้าเบาเจ้าเศร้า,าปอมมาเป็นห้องนะทำไมแต่กี้เดือนนี้ก็ปปับเปลี่ยนเนะาะไล่สิ่งไยอย่างกับปับเปลี่ยนทีละน้อยทีละน้อยตัวใดใจได้ที่ว่าบโบยุ่งยากเขาเจ้าก็ยังซื้อตตัวใดที่ว่าแบบมันเป็นการชิ้นเปลืองเนาะการตัดโอก้กนะพี่น้องไปตามการเวลาเนาะคือจนเผ่าของคูโอเนาะ การแต่งดองกาแต่นานนี้ก,นบบญญก็จะบบยุ่งยากเนาะจะบบยุ่งยากมีฮิตคองไล่เนาะแบบสบายสบายเลยเวาแบบได้มันง่ายแบบนะเขาก็ฮิตเอานะจะโบวายากคืองานดองของลานไายนี้ยังจะยากยังมีฮิตคองยังมีนี่มีนั่นแบบซื้อพระห่มเป็นถ้าว่าครอบครัวเขาอันมีพี่น้องจากคนกตต้อตงเลยซื้อ จากจำเลยซื้อเท่านั้นพื้นแล้วก็มีสิ้นเด่มีเสื้อเด๋วอยากลายสิ่งลายยางลายอันลนลายแมวนะย mm ัง hmm. นณะเป็นคนชนเผ่าเดียวกันกัยันต่างเนาะหิดคอเงบ,บต่างนะพี่นอ mm ้อ hmm. งนี่ก็จะอนหลังจากอนแล้วพี่น้องเนาะแตว่าพวกเฮามาโกนเนาะพี่น้องอันนี้เป็นวิวบ้านข้าเจ้าเนะพี่นอ้องเพราะจะมาให้สมภาพบรรยากาศคือแบบงามแหงพี่นอ้องเป็นทางฝั่งพูเนเมนพม่าเนาะประเทศ เมียนมานั่นเองนนเองนาะประเทศพม่าพี่น้องเขาจะเดินทางกลับเลยวพี่น้องเนี่ยเียบตามแม่นําโค้งแบบนี้นะพี่น้องคือแบบวิวงามเหงพี่น้องถ้าว่ามีโอกาสเนาะมาเที่ยวลาวเหนือเรนะพี่นอ้องอ่าบพว่าจะเป็นพี่น้องเอฟซีฟังลาวฟังไทยอ่าหรือว่าทั่วประเทศทั่วโลกเนาะถ้าว่ามีโอกาสมามาเที่ยวเนาะอ่าอันนี้ก็จะเป็นทินโคงจีนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะน,นี่กะ เป็นนายทุนจีนสมัมปทานแล้วเนาะมาทางลัดพี่น้องตอนกลับมาเนี่ยมาทางสนามบินแควงบกแก้วเนาะสนามบินนานาตาิพี่นอ้องเดี๋ยวจะฮอดแล้วก็จะให้เบ่งเนาะเส้นทางก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าว่าประเทศเรามีเส้นทางแบบนี้คือดีเนาะพี่น้องแบบมีแบบนี้ทุกบอนทุกที่ทุกคนทุกแห่งน,นะคือแบบอยู่ในเมืองประเทศก็แบบยังแบบเป็นคือแบบอ่า มีคุ้มมีลุ่มมีขีฟุนนะนะ่ะเนาะแต่ว่ายูนี่มันเขตของเขตปกครองของจีนแล้วนะพี่น้องเส้นทางอาจจะเป็นประมาณนี้เนาะคือแบบมีทรงเบืองคือฝั่งไทยเลยเนาะพี่นอ้องเส้นทางนี้จะเป็นคือฝั่งไทยเนาะสบายเลนรถกาจะบรอแบบตรงย่านว่าจีตํากันนะนะพี่น้อง ไปคุรบุญนี่เลยจะนั่งบินซาคนโบแก้วเนาะโบแก้วอินเตอร์เนชั่นแนลแอร์พอร์ตเนาะพี่น้องอ่าจะเป็นประมาณนี้เนาะนี่เขาจะมาแวกินข้าวซอยน้ำเกลือพี่น้องเนาะมากินน้ำกันพี่น้องเขาไปในกันเลยซูเฟอร์มาเด้อกินข้าวซอยน้ำเกลือน้ำกันพี่น้องเนาะอ่าพวกเฮามาแต่ งานโดงงน้อมาแว่กินข้าวซอยเนาะฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไฮโคโเดเนะเพื่อจะบริพาดคลิปต่อไปพี่น้องอ่าถ้วยละสามสิบพันเนาะพี่น้องฝากพี่น้อง fc เนาะกดติดตามเพื่อจะบริพาดคลิปต่อไปกด<น>ตอกจบคลิปของซัมนิโกนสบายดีพบกันคลิปหน้า